อยากจะเป็นลูกรักของ AI นอกจากจะเข้าใจระบบแล้ว ให้เวลากับแพลตฟอร์มด้วย ไม่ว่าวันนี้เราจะต้องการสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ ถ้าหากเราอยากที่จะเติบโตในแพลตฟอร์มนั้นๆ หรือว่าอยากที่จะเป็นลูกรักของแพลตฟอร์มนั้นๆ สิ่งเดียวที่เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนั่นก็คือการที่เราจะต้องใช้เวลาอยู่ในแพลตฟอร์มของเขาให้มากพอนั่นเองนะคะ ใช่แล้วแหละว่าการที่เราอาจจะเป็นลูกรักของ AI คือเราจะต้องเข้าใจระบบสิ่งนี้คือเราต้องเข้าใจเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วเราก็จะต้องทำให้ได้อยู่แล้วในทุกๆวัน โดยการที่เราใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบในทุกๆวันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปนิ่งตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็อาจจะกดแชร์ขึ้นไปที่สตอรี่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นที่สตอรี่ให้กลุ่มเป้าหมายที่ใหม่ได้เห็นด้วย และก็จะได้เห็นที่รูปนิ่งด้วย อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เว้นระยะไว้นะคะ อย่าถี่ อย่ารัว แล้วก็อย่าเร็ว แล้วก็ลงคลิปรีลด้วย เว้นระยะลงคลิปสตริงด้วยนะคะ คือคลิปยาวนะคะ ที่เราก็ลงตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่นะคะอ่ะแล้วก็ถ้าหากว่าเราว่างแล้ว มีเวลาว่างมากพอแล้วก็หาเวลาขึ้นไลฟ์สดบ้างนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นการยืนยันตัวเอง แล้วก็เป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของเจ้าของได้ดีมากๆเลยนะคะ พี่ปูไข่จะได้เพื่อนใหม่ในใหม่ในใหม่ทุกๆวันเลยนะคะ จากการไลฟ์สดนะคะ เพราะอย่างนั้นแล้วลองเปิดใจไลฟ์สดดูนะคะ โดยเฉพาะวันนี้ใครที่กำลังสะสมนาทีที่ 60,000 นาทีอยู่ คลิปสั้นก็ไม่ปัง คลิปยาวก็ไม่ปัง ลองเปิดใจไลฟ์สดดูนะคะ แล้วทุกคนจะรู้เลยว่านาทีขยับต่อวันค่อนข้างที่จะเร็วทำให้เราสะสมนาทีได้ที่ 60,000 นาทีได้เร็วมากๆเลยนะคะ เราไลฟ์สดจบแล้วเราก็จะได้นาทีสำหรับคนที่มาดูเรารับชมในขณะไลฟ์สด พอเราไลฟ์สดจบแล้วอย่าลืมบันทึกให้เขาอยู่ตลอดไปด้วยนะคะ แล้วระบบก็จะบันทึกให้เป็นคลิปวิดีโอ on demand นะคะ เป็นคลิปวิดีโอแบบยาวๆ มีเพื่อนมารับชมย้อนหลัง เราก็จะได้นาทีสะสมให้ที่ 60,000 นาทีด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการไลฟ์สดนะคะ เราไลฟ์สดอยู่อย่างเงี้ยระบบก็จะแชร์เราขึ้นไปที่สตอรี่โดยอัตโนมัติเลยนะคะคือการไลฟ์สดเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับเจ้าของได้ดีมากๆเลยนะคะ ลองเปิดใจดูนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ไข่จะพูดถึงอีกข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวันนี้เราเข้าใจระบบแล้วใช่ไหม อีกข้อสำคัญเลยก็คือเราจะต้องให้เวลากับแพลตฟอร์มเขาด้วย ใช่ไหม คือวันนี้เหมือนกับเราอะอาจจะลงคลิปไปไลฟ์ไปโพสต์ไป แล้วเราอาจจะอยู่แค่แป๊บเดียว แล้วเราก็ออกไปที่แพลตฟอร์มอื่น หรือว่าเราออกไปทำงานของเราข้างนอกอย่างอื่นอะไรเงี้ยเราก็รีบออกจากแพลตฟอร์มเขาไปเลย ไม่มีแบบว่าไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครีเอเตอร์ไม่ไปตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเอง และที่สำคัญที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ รีบโพสต์ แล้วก็รีบออกไป สังเกตดูคนประเภทนี้จะไม่ค่อยปังนะคะ ไม่ว่าจะอยู่แพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ วันนี้แม้แต่ว่าเราเข้าใจระบบแล้ว สิ่งที่ระบบต้องการก็คือ เขาต้องการเวลาให้เราเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของเขาให้มากพอด้วยนะคะ เพราะอย่างนั้นถ้าเราเข้าใจว่าวันนี้เราอยากที่จะมาสร้างรายได้กับการมาเป็นครีเอเตอร์ตรงนี้แล้ว เราก็ควรที่จะเปิดใจยอมรับให้ได้นะคะว่า นอกจากการที่เราจะเข้าใจระบบแล้ว เราก็ต้องเสียสละเวลาเพื่อที่จะมาอยู่ในแพลตฟอร์มของเขาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์ ดูคลิป ดูโพสต์ ดูไลฟ์ หรือแม้แต่ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ เพราะวันนี้เราทำงานกับระบบ เราต้องเข้าใจระบบนะคะ รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมให้เวลากับแพลตฟอร์มด้วยนะคะ